Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอพระพุทธบาท ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระพุทธบาท สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระบุรี Present เรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ประจำจังหวัดสระบุรี คำเตือน คลิปวิดีทัศน์นี้จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอเรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ประจำจังหวัดสระบุรี และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ เรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ประจำจังหวัดสระบุรี เพื่อให้ประชาชนทุกช่วงวัยเกิดนิสัยรักการอ่าน และการเรียนรู้ในทุกรูปแบบ และส่งเสริมให้บุคลากรทางการศึกษาร่วมกิจกรรมเพื่อเป็นต้นแบบการอ่าน เพื่อให้สอดคล้องกับจุดเน้นการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 ด้านการสร้างโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้ อ่านได้ทุกที่ เข้าถึงได้ทุกคน อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ และศรัทธาตั้งอยู่ทางภาคกลางของประเทศไทย มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สถานที่สำคัญที่สุดของอำเภอนี้คือ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท ศาสนสถานสำคัญที่ค้นพบในสมัยพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยา เชื่อกันว่าพระพุทธองค์เคยเสด็จมาและฝากรอยพระบาทไว้ณที่แห่งนี้ ทำให้กลายเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศ นอกจากความสำคัญทางศาสนาแล้ว อำเภอพระพุทธบาท ยังเป็นพื้นที่ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับสงคราม และวัฒนธรรมไทยมายาวนาน โดยเป็นเส้นทางผ่านสำคัญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันอำเภอพระพุทธบาท ไม่เพียงเป็นศูนย์กลางแห่งความศรัทธา แต่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และธรรมชาติ ที่ดึงดูดผู้คนให้มาเยี่ยมชมตลอดทั้งปี อำเภอพระพุทธบาท ดินแดนแห่งศรัทธาและประวัติศาสตร์ที่ยังคงเล่าขานมาจนถึงปัจจุบัน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอพระพุทธบาท เล็งเห็นความสำคัญของการอ่านการเรียนรู้ตลอดชีวิต จึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ประจำจังหวัดสระบุรีให้กับประชาชนในทุกช่วงวัย ให้ได้รับความรู้เพื่อเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องประวัติศาสตร์ ในจังหวัดสระบุรี การเรียนรู้ไม่ใช่แค่เรื่องของวัยแต่เป็นเรื่องของชีวิต บางคนอาจคิดว่าเมื่อเรียนจบมหาวิทยาลัย หรือได้รับปริญญาแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรอีก แต่ความจริงแล้วโลกของเราหมุนไปทุกวันความรู้ใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ เรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ประจำจังหวัดสระบุรี ได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากผู้บริหารและบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระพุทธบาท ร่วมเป็นต้นแบบการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจ และเต็มไปด้วยคุณค่า กิจกรรมนี้เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวของชุมชนที่เราอาศัยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สำคัญบุคคลสำคัญ หรือวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สืบทอดกันมา สิ่งที่ทำให้ประทับใจมากที่สุดคือการได้เห็นความร่วมมือของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารครูและบุคลากร นักเรียน ผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเช่นการเล่าเรื่องการทำสื่อสร้างสรรค์ยังช่วยให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างสนุกสนานและเข้าใจง่ายขึ้น การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือช่วงวัยใดวัยหนึ่ง แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดชีวิต เพราะโลกของเราหมุนไปทุกวัน ความรู้และเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อย่าหยุดพัฒนาด้วยการปล่อยเวลาและทิ้งความรู้ เรียนรู้ภูมิใจสืบสาน Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต